อ่ะเมื่อวานนี้เนี่ยในโลกโซเชียลนี่ก็เรียกว่าโอ้โหอึกกระทึกเลยนะกับโพสต์ของรถถัง
ครับ
ค่ะ
นะครับรถถังจิตรเมืองนนท์ของเรานี่แหละนะแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวทจริงๆเขาโพสต์เมื่อวันอาทิตย์ก่อนแล้ว
อืม
นะครับเมื่อวันจันทร์ใช่ไหมเขาโพสต์เมื่อวันอาทิตย์ว่า ขออภัยนะผมแม่งโคตรดีใจคือแบบอารมณ์คือดีใจจริงและมีความสุขที่สุดแล้วก็ใส่ชื่อว่าลีโอเนลเมสซี่นะทีนี้พอเมื่อวานนี้ก็โพสต์เพิ่มเติมคราวนี้คือรูปนี้ครับ
เออ โอ้โห
เป็นรูปที่แบบ ถ้าคือดูผ่านๆนี่ก็อาจจะแบบเป็นเสื้อเมสซี่พร้อมลายเซ็นแต่ดู
ค่ะ ในรายละเอียดใช่ไหม
ในดูที่
ที่เขียนอ่ะ
ลายปากกาที่เขียนเนี่ย
ชูรถถัง
รถถังนะครับรถถังเลยชัดๆเลย
เออ
อืม
RODTANG
อืม
คือเขียนให้รถถังชัดๆเลยนะครับนี่แล้วก็รถถังก็โพสต์นะครับแล้วก็บอกว่า ฝันของผมสักวันผมจะไปยืนถ่ายรูปกับคุณเมสซี่ขอบคุณที่ดูผมต่อสู้แล้วเจอกันในวันข้างหน้าครับนะครับนี่
ก็จริงๆก็เป็นซูเปอร์สตาร์ของทั้งสองวงการนะ
ค่ะ
อย่างมวยไทยรถถังก็เบอร์ต้นของโลกเหมือนกัน
ใช่
เออ
อันนี้ก็คือแบบโอ้โหคงไม่ได้ตั้งหลักนะว่าจะมี เสื้อพร้อมลายเซ็นของเมสซี่ซึ่งเจ้าตัวเซ็นมาให้เองเลยเนี่ยลีโอลายเซ็นของเมสซี่เลยนะครับก็
ครับ
รถถังก็มีโพสต์เป็นภาษาอังกฤษนะแล้วก็ภาษาไทยก็มีบอกว่าผมเคยเป็นเด็กน้อยตาดำๆคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าเขาจะมอบเสื้อนี้ให้ผม ผมหวังว่าเขาจะชอบการชกของผมนะแล้วก็วันหนึ่งเราจะได้พบกันและขอบคุณพี่ชายสำหรับการช่วยเหลือ
ค่ะ
เออ
ก็น่าจะหมายถึงบอดี้การ์ดของเมสซี่อ่ะ
เออ ยาซินชูเอโก
เพราะเขาฝึกมวยไทยมาก่อนที่
ครับ
ค่ะ
ภูเก็ต
ใช่บอดี้การ์ดคนที่เขาหน้าโหดๆหรือเปล่า
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนะ
เออ
คือขนาด
อันนี้กับซูเปอร์เล็กนี่ใช่ไหม
เออนะ คือไอ้บริการของเมสซี่เนี่ยนะฮะขนาดเมสซี่อยู่ในสนามนะเขายังต้องระวังเลย
ใช่
ยังต้องระวังเพราะ
เดินตามตลอดนะ
ใช่ตามตลอดเพราะเขากลัวแฟนบอลจะเข้าไปหาเมสซี่ไง
ใช่
ค่ะ
เออประมาณนั้น
นี่
อารมณ์แบบแมสซี่ยิงประตูได้ก็ห้ามดีใจ เราก็ต้องแบบยืนทำหน้าเข้มตลอดเวลานะนี่
นี่เห็นไหม เห็นไหม
เออ
คือบอดี้การ์ด
ข้างล่างนี่เขาโพสต์ไว้ก่อนรถถังเนี่ยก็คือเมื่อวานนี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ว่าผมแม่งโคตรดีใจแต่ว่าดีใจอะไรยังงงอยู่พอมาเมื่อวานเนี่ยโพสต์รูปเสื้อเลยรู้เลยว่าโอ้โหเมสซี่ส่งเสื้อมาให้
ค่ะ ค่ะ
โหแล้ว
อืม
สมมติ
พร้อมลายเซ็นด้วยนะ
ใช่แล้วสมมติวันหนึ่งชี่กลับบ้านมาแล้วมีพัสดุมาจากไมอามี่
โอ้โห
แกะออกมาเป็นเนี่ยเสื้อตัวเนี้ยทูพิชชี่กรี๊ดไหม
เอาจริงๆพิชชี่เล่าให้ฟังพิชชี่บ้าเดวิดเบคแฮมใช่ไหมมีวันหนึ่งกลับบ้านแล้วก็มีแบบพัสดุเป็นจดหมายอะแล้วเปิดมามีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับอะแล้วเคยไปแบบไปดูบอลด้วยกันเขาส่งรูปเดวิดเบคแฮมพร้อมลายเซ็นไม่มีแค่ไม่มี
อืมอืม อืม อืม อ่า
to พิชชี่นะแค่พร้อมลายเซ็นอะหนูก็กรี๊ดแล้ว
อ๋อ
เออ
เราคิดดูถ้ามันมีคำว่า
อืม
to พิชชี่อะ
เนี่ยโอ้
แล้วเป็นแบบเหมือนนัก
นี่คือมอบให้เฉพาะเจาะจงเลยอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ไง
มันเป็นสิ่งของที่ล้ำค่ามากประเมินราคาไม่ได้เลยอ่ะ
โอ
จริง
เออ้
มัน
นะฮะ
มันไม่เหมือนกับว่าเซ็นแค่เซ็นธรรมดานี่ก็
ก็กรี๊ดแล้วอ่ะ
คุณค่าทางจิตใจมหาศาลนี่ทูรถถังอ่ะเนี่ย
ถูกต้อง
ผมเชื่อว่าเอาเงินสูงแค่ไหนไปแลกก็ไม่ยอมนะฮะรถถังคงไม่ขายหรอก
เนอะ โอ้โห
เออ
ต้องร้อง
นะ
นะ
เพลงแล้วว่าเอาอะไรมาแลกไม่
แล้วหลายคนอิจฉานะฮะลองดูคอมเมนต์นะมีหลายคนที่เป็นเซเลบเหล่าคนดัง
ค่ะ
ย้อน
เออเพียบเลยใช่ไหม
มีนิกกี้ณ
เออ
ฉัตรนะ มีกัปตันช้างกฤษดาเบอร์7 นะกฤษดาวงแก้ว
เออจริงด้วยจริงด้วย
นี่
นะ
เออ
Official One Championship ก็ไปโพสต์เล่นด้วยนะ
แล้วข้างล่างเนี่ยเลิฟเนี่ยเป็นภรรยาของเขานะไอด้าลูกชายกองดิน
อื
เออ
ม love นะโอ้นี่ดูครับ
เออ
ก็ยัสซีนเนี่ยเขาเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของเมสซี่ชื่นชอบกีฬามวยไทยแล้วก็เคยฝึกฝนศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ตำบลราไวย์นะอำเภอ
ครับ
ค่ะ
เมืองจังหวัดภูเก็ตนี่แหละก็เป็นคนกลางประสานให้นะครับ โอ้โหแล้วถ้าวันหนึ่งมีเมสซี่ไปนั่งดูรถถังต่อยที่มันจะขนาดไหนอะคิดดูดิ
ใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม
เออ
อ่ะแหม
จริงๆอยากให้เมสซี่มาดูรถถัง
นี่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 
อันนี้
อันนี้คือบอดี้การ์ด
นี่นี่บอดี้การ์ดคือถ้าสมมตินะถ้าพี่เป็นเมสซี่นะ แล้วยัสซีเขามาบอกว่าลีโอ
อืม
ช่วยเซ็นเสื้อให้รถถังหน่อย
เออ
เออ
พี่ก็ไม่กล้าขัดนะ
แล้วภาพเมื่อสักครู่เนี้ยถ้าทีมงานย้อนกลับไปได้ที่เขาเคยมานี่ไงมาชกที่มวยไทย
ดูดิ นี่ ใช่ใช่ใช่ เออ
เออนะ
อ่ะบ้านเราเลย
อันนี้เส้นทางการเป็นบริการของเขาไม่ง่ายนะเขาต้องฝึกมวยไทยก่อนนะ
อืม จริง
โอ้
และ
จริง
คุณดู
การที่เมสซี่จะคัดเลือกบริการสักคนหนึ่งไปติดตามเขาเนี่ยเขาต้อง
นี่ ใช่ไหม
คัดสรรสุดยอดอ่ะเออต้องเป็นคนที่แบบ
เออเขา ดูล็อก
มีศิลปะ
แต่ไม่เออ
การต่อสู้ที่ดีจริงๆ
เนี่ยบางทีเมสซี่บอกเออโอเคโอเคใจเย็นดัสซินนะ
นะฮะ
เออ
แต่เมสซี่หรือว่านักฟุตบอลหลายๆคนเนี่ยเราจะเห็น
เออ
ค่ะ
นะว่าพอถึงจุดหนึ่งถ้าเกิดแฟนบอลเข้ามาแล้วมาถึงตัวแล้วเนี่ย
อืม
แล้วดูแล้วไม่ได้มีอะไรอ่ะเขาก็จะแบบกันคนอื่นออกไปว่าโอเคก็อุตส่าห์มาถึงตัวทั้งทีแล้วก็ให้โอบกอดให้อะไรสักหน่อย
เออ
แต่คือ
ให้กำลังใจไป
บางทีอะโดยรวมเขามองว่าถ้าสมมติว่านักฟุตบอลอันนี้คิดในอีกมุมหนึ่งนะ
อืม
ว่านักฟุตบอลเห็นแล้วแหละว่าแฟนบอลไม่ได้มีอะไรเข้ามาอันไหนๆแล้วก็ให้กอดให้อะไร
อืมอืม
คนก็จะคิดว่าอ้าวอย่างนี้ก็ทำได้นี่
ก็ถึงก็ทำได้นี่
แล้ว
เออ
อะไรเงี้ย
ก็จะมีคนวิ่งเข้าไปในสนามเรื่อยๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้เอาเป็นว่า
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง
ใช่อันนี้บริการเขาทำหน้าที่ของเขาละ
อืม
ครับ
นะดูดีกว่าจะถึงตัวเมสซี่ดิดูต้อง
แล้วคุณจะสู้แรง
โดนไปกี่ดอกเนี่ยนะ
ไหวไหมอ่ะ
นะอ่ะ
เออก็ฝากถึงยาซีนแล้วกันนะครับเมสซี่ว่างๆอยู่เนี่ยเชิญเมสซี่มาดูรถถังชกก็ได้
ว่า
แล้วพี่ชี่
ใน
เออ
อยากรู้
เมืองไทยนะ
เออ
เนี่ยเสื้อ match worn หรือเปล่า
อ๋อเออไม่อันนี้
เออ
เออใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันก็อาจจะเขาจะมีถ้า
อืม
match worn ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ
ใช่ไหม
แต่แค่นี้ก็ล้ำค่าแล้วนะฮะโอ้โห
อืม อันนี้ก็ล้ำค่าถูรถถังอ่ะให้เห็นว่า
มัน
ก็
ถูรถลายเซ็นเมสซี่อ่ะ
คิดดูสิเมสซี่ล่าสุดที่ตอนที่เขาได้บอลโลกแล้วเขากลับอาร์เจนตินาแล้วเขาแค่ไปทานข้าวอ่ะ
เออ
อืม
ร้านอาหารแทบจะพังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่นะ
เออ คือมีไม่คนบนโลกใบนี้นะที่โอกาสนี้เหมือนรถถัง
จริงนะจริงนะ
อิจฉาอิจฉาจริงๆ
นะนะยินดี
นะฮะ
ดีจังเลย
ด้วยอิจฉาด้วยแล้วก็ยินดีด้วยนะ
ค่ะ
เออนะฮะ
น่ารักมากเป็นข่าวที่น่ารักมาก
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา